อัปปมาทัง ปะสังสันติ ซึ่งแปลความหมายว่าบัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระเทพปฏิภาณวาที หรือเจ้าคุณพิพิธ สุนทรญาณสุนทโล เปรียญธรรม 5 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม วรมหาวิหาร ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ 19 มีนาคม 2500 ที่ตำบลชายนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุปสมบทเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2521 ที่พระอุโบสถวัดสุทัศน์ มีสมเด็จพระพุทธาจารย์เสงี่ยมจันทสิริ เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพ.ศ. 2520 สอบได้เปรียญธรรม 5 ประโยค 12 สิงหา 2535 เป็นเจ้าคุณสามัญเปรียญที่พระพิพิธธรรมสุนทร 12 สิงหาคม 2547 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวิจิตรปฏิภาณ และ 5 ธันวาคม 2549 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพปฏิภาณวาที ปัจจุบันเป็นเจ้าคณะเขตดุสิต กรุงเทพมหานครนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ